สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครอง และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนด้วยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูศุภลักษณ์จิตจักรนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อคุณครูแนนนะคะ คุณครูสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ชื่อเรื่องว่า เตรียมพร้อมดีไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ จะมีทั้งหมด 4 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องพยัญชนะ เรื่องที่ 2 เรื่องสระค่ะ เรื่องที่ 3 เรื่องวรรณยุกต์ค่ะ และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องตัวเลขไทยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เตรียมพร้อมดีไม่มีปัญหา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เราจะเรียนด้วยกัน 4 เรื่องนะคะ คือเรื่องพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวเลขไทยค่ะ เรื่องที่ 1 ที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยจะมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ มีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันเราใช้พยัญชนะไทยกี่ตัว ในปัจจุบันนะคะ เราใช้พยัญชนะไทยเพียงแค่ 42 ตัวเท่านั้นค่ะ ตัวที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มีอยู่ 2 ตัว คือขอขวดแล้วก็คอคนค่ะ เรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องสระในภาษาไทยค่ะ สระในภาษาไทยที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ จะเป็นสระที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไปดูกันนะคะว่านักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า ค่ะ สระในภาษาไทยนะคะ ที่คุณครูนำมาให้ดูในวันนี้นะคะ จะมีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระเอาะ สระออ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย แล้วก็สระเอาค่ะ ซึ่งในสระภาษาไทยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสระเสียงสั้น แล้วก็สระเสียงยาวค่ะ ค่ะ ในสระเสียงสั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระอ สระเอะ สระเอีย สระเอือ สระอัว สระโอ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย แล้วก็สระเอาค่ะ ส่วนสระเสียงยาวนะคะ ก็จะมีสระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอือ สระอัว แล้วก็สระโอนะคะนักเรียน เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องของวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าวรรณยุกต์มีกี่รูป มีกี่เสียงคะ ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย วรรณยุกต์นะคะ จะมี4รูปนะคะ 5เสียง 4รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา เสียงของวรรณยุกต์จะมี5เสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานั่นเองนะคะ ตอบถูกกันไหมคะนักเรียน เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องตัวเลขไทย ตัวเลขไทยจะมีทั้งหมด10ตัวนะคะ คือเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข9ค่ะ แต่ที่สไลด์ที่คุณครูให้ดูนะคะ จะเป็นการเขียนเลข1ถึงเลข10ค่ะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1เป็นยังไงบ้างคะ ภาษาไทยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมตอนเรียนอนุบาลนะคะ นักเรียนต้องหมั่นฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากเรื่องสุขภาพนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ ล้างด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือเวลาออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังมีโรคระบาดนะคะ คือโรคโควิด -19 ถ้าไม่จำเป็นนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย